ถ้าไปกินไก่ ถ้าไปกินไก่
ใส่เสื้อ
มาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้า
เปิดแล้วนี่เอามาตั้งหัวจักซื้อ
ยูทูบเบอร์
ขออนุญาตถ่ายด้วยครับเด้ออยากพรบ
เฮ้ยบังคับใช้1 มิถุนายน กำลังกินข้าวอุ้ย ใส่เสื้อคู่เลย ใส่เสื้อสีเดียวกันนี่เนาะ กินข้าวแม่แตนกับหาพระเขามาถ่าลูกสะใภ้
เขาให้ กินมาเราได้รอบนึง
แตนต้องถือกล่องของกูเนี่ย เอาพวกแตนมาถือกล่อง
แบ่งกันจ้าแบ่งกันจ้าใหญ่
กำลังกินข้าวครับผม
คนมาเบิ่งเขาบอกแรง ล่ำจะอยู่แถวนี้
พี่ตาเมื่อย
ชมเมืองเลยเหรอ
พี่ตาเมื่อยครับพี่น้องเอ้ยมองเลย
สังคมหนองคายเนี่ย ติดกัน
เขตแดนสังคมแล้วก็ปากชม
ยูทูบเบอร์
ทาบอ ทาบอสังคม
อันนี้คืออะไรนี่
พี่น้องราศีสมัย
สองเครื่องสามเครื่อง
เป็นแห่งใจต้นผลงานการแสดงของลูกหลานที่
มาแล้วมาแล้วกำลัง